ปัญหาหน้าจอมีเส้นแนวตั้งในสมาร์ทโฟน Samsung กำลังสร้างความกังวลใจให้กับผู้ใช้หลายคนทั่วประเทศ และนี่คือจุดเริ่มต้นของมาตรการช่วยเหลือที่อาจเปลี่ยนความไม่สบายใจนั้นให้กลายเป็นความมั่นใจในบริการหลังการขาย แต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือมาตรการนี้มีเงื่อนไขละเอียดและข้อยกเว้นอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดได้ร่วมมือกับสภาองค์กรของผู้บริโภค รวมถึงตัวแทนผู้บริโภคออกแถลงการถึงแนวทางการเยียวยาสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟน Samsung ทั้งหมด 11 รุ่นที่พบปัญหา เส้นแนวตั้ง ปรากฏบนหน้าจอโดยครอบคลุมรายละเอียดทั้งคุณสมบัติผู้มีสิทธิเงื่อนไข และวิธีการลงทะเบียนเพื่อรับการดูแลเหล่านี้อย่างชัดเจนโปร่งใส หลักเกณฑ์ที่กำหนดสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารับบริการ คือต้องเป็นผู้ถือครองและใช้งานมือถือรุ่นที่เข้าร่วมรายการมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือนอ้างอิงจากการลงทะเบียน Samsung Account หรือมีหลักฐานการซื้อหากสังเกตเห็นเส้นแนวตั้ง เมื่อใช้งานควรลงทะเบียนขอสิทธิเยียวยาได้ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 21 กันยายน 2568 เวลา 23:59 น.เมื่อเลือกและยืนยันว่าจะรับสิทธิ์แล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนกลับหรือยกเลิกได้ได้ตรวจสอบเงื่อนไขให้ดีก่อนตัดสินใจ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาด ผู้ลงทะเบียนต้องยินยอมให้ Samsung ตรวจสอบข้อมูลและรุ่นเครื่องว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ สมาร์ทโฟนรุ่นที่เข้าข่ายในการเยียวยาครั้งนี้มีทั้งหมด 11 รุ่นได้แก่ Galaxy Note 20 Note 20 5G Note 20 Ultra Note 20 Ultra 5G Galaxy S20 Plus S20 Ultra Galaxy S21 FE S21 Ultra Galaxy S22 S22 Plus S22 Ultra โดยทั้งหมดต้องเป็นเครื่องที่จัดจำหน่ายโดยไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด หรือศูนย์บริการที่ได้รับแต่งตั้งและผ่านการเปิดใช้งานมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี ประเด็นที่น่าสนใจและอาจเป็นข้อถกเถียงสำหรับใครหลายคน คือสมาร์ทโฟนที่เกิดความเสียหายในลักษณะดังต่อไปนี้จะถูกตัดสิทธิการเยียวยาทันที หน้าจอไม่มีเส้นแนวตั้งปรากฏ ความเสียหายจากของเหลวหรือสารเคมี หน้าจอหรือฝาหลังแตกบุบบิดงอหรือเสียหายทางกายภาพใด ๆ กรณีโครงสร้างเครื่อง เฟรม ชำรุดส่งผลให้หน้าจอปิดไม่สนิท มีความเสียหายอื่นที่เกิดตามหลังเส้นแนวตั้งแต่ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าเกิดก่อนหน้า ดังนั้นผู้ใช้จึงควรตรวจสอบเครื่องเบื้องต้นด้วยตนเองก่อนลงทะเบียนเพื่อไม่ให้เสียโอกาสได้รับสิทธิ์สำหรับกระบวนการลงทะเบียน ผู้ที่มั่นใจว่าตรงตามเงื่อนไขต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางที่บริษัทระบุภายในเวลาที่กำหนดเมื่อการตรวจสอบเสร็จสิ้น ระบบจะแจ้งผลพร้อมดำเนินการเยียวยาตามมาตรการ สิทธินี้จะครอบคลุมเฉพาะผู้ใช้ที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบทุกขั้นตอนตามเงื่อนไขหากไม่ผ่านแม้เพียงข้อเดียวก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ และนี่คือสิ่งที่หลายคนมักมองข้าม ในประกาศมีการสรุป FAQ คำถามที่พบบ่อยทั้งเกี่ยวกับรุ่นมือถือที่ได้รับสิทธิ์ ช่องทางและช่วงเวลาลงทะเบียน วิธีตรวจสอบมูลค่าคูปองหรือราคาซื้อคืน ขั้นตอนหลังยื่นลงทะเบียน ระยะเวลาดำเนินการและหลักฐานที่ต้องเตรียมรวมถึงการรับประกันหลังซ่อมแซม จึงขอเน้นย้ำสำหรับผู้ใช้ Samsung ใน 11 รุ่นนี้ ถ้าพบปัญหาเส้นแนวตั้งควรดำเนินการลงทะเบียนภายในวันที่ 21 กันยายน 2568 โดยเร็วที่สุด